ผมต้องอันนี้ล้อเล่นล้อเล่น อันนี้
ศิลปินมืออาชีพมันต้องเช็คกันอย่างนี้แหละ
อ๋อเขามืออาชีพเขาต้องเช็คก่อน
เออ
เวลาเขาเป็นคิวของเขา
ได้
เพราะว่าเดี๋ยวกูโดนพี่บอลตบแน่
ไม่เกี่ยวละพี่เป็นรุ่น
รุ่นพี่กูด้วย
บอกกันนะ
น้อง
ผมเป็นรุ่นน้องที่มหาลัยศิลปากร
พี่โทเป็นรุ่นน้อง
แต่หน้าตาผมแก่กว่าเขาครับ
โอ้นะฮะ
ผมนี่รุ่นเดียว
ผมให้กำลัง
กับผ้ากุ้งนะฮะ
อ๋อรุ่นเดียวกับพระกุ้งเหรอฮะ
แต่ผ้ากุ้งดูวัยรุ่นกว่าผมเยอะครับ
เออ
เอาละชุดจังหวะนี้ได้หรอไม่ได้ครับมาเดี๋ยวตอนช่วยบอกด้วยนะว่าศิลปินคนไหนใครเป็นใคร
ดอนบอกมานั่งดูเนี่ยมาดูชื่อเหมือนกัน
ครับ ผมเองยังงงแล้วเพราะวันนี้ศิลปินเยอะจริงๆนะฮะ
ครับ
นะฮะ
อ๋อดีเจเทมใช่ไหม
ดีเจเทมฮะ
เทมหมายเลข 2นี่ดีเจเทม
อ๋อดีเจเทมนี่ครับน้องใหม่
ใครอยากเจอเขาตัวเป็นๆ
นั่งเล่นนะครับ ชอบบอดี้สแลมมากครับอัลบั้มนั่งเล่นนะเอาได้ชูดกับลูกจุดโทษนะครับ
พักหลังได้ข่าวหลบไปฟาราเบลล่า
โอ้ยพิตตี้เยอะชูดจังหวะนี้ไม่ลงครับ ฉายาเขาเทมพิตตี้ฮันเตอร์
ไม่มี
อ๋อ
น่ารักทุกคนดีเจซีนี่ขยันทำงาน โดยเฉพาะดีเจด็อก
แล้วเราถามพี่ตุ้ยไหม ถามพี่ตุ้ยสักคำ